ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำต้มมะระนะครับต้มจืดมะระนะครับใส่กระดูกซี่โครงหมูนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มะระนะครับอันนี้ผม ประมาณหนึ่งลูกนะครับผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีกระดูกซี่โครงหมูนะครับอันนี้ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเม็ดพริกไทยนะครับแล้วก็จะมีรากผักชีแล้วก็จะมีกระเทียมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มตำกันครับใส่เม็ดพริกไทยลงไปครับ ตำนะครับ ตำให้แหลกเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆแหลกแล้วนะครับแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปครับตำ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ ตำให้แหลกเลยนะครับเพื่อน ก็แหลกได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต้มกันเลยนะครับ ก็เราก็ตั้งน้ำไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับอันนี้เราเปิดไฟแรงไว้เลยนะครับ พอน้ำได้ที่เราก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้นะครับลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่หมูซี่โครงหมูลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ต้มสูตรแบบมะระไม่ขมนะครับเราก็ใส่มะระลงไปตามเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่มะระลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เกลือนะครับเราใส่ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้มไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับต้มไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับให้หมูเปื่อยก่อนนะครับกับ กับมะระสุกก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆจากที่เราตุ๋นไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ หมูกับมะระก็ หมูก็สุกแล้วนะครับมะระก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ก็โอเคเลยครับเพื่อนๆรสชาติได้ที่แล้วนะครับกำลังพอดีเลยนะครับเราตุ๋นไว้สักพักหนึ่งก็จะมี จากหมูนะครับที่เราตุ๋นไว้นะครับมันก็จะได้รสชาติกลมกล่อมด้วยนะครับและที่เราปรุงรสตามไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จัดใส่จานกันเลยนะครับเดี๋ยวเราโรยผักชีลงไปกันนะครับ โรยผักชีลงไปนะครับเดี๋ยวเราจัดใส่จานใส่ถ้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เราก็ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ง่ายๆนะครับต้มมะระนะครับแบบไม่ขมนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับก็จะได้รสชาติน้ำซุปที่กลมกล่อมด้วยนะครับแล้วก็มะระไม่ขมด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ